ความร่วมมือนะครับอาจารย์ขอหอมแก้มหน่อยอ่ะหอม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 อุ้ยน่ารักจริงๆ เอฟ ซี อาจารย์ไปพอแล้วเนาะไปดูแนวทางกันครับไป นะอ่ะทุกคนครบแล้วนะครับผมงั้นสำหรับวันนี้นะครับคนกดถูกใจครบแล้วหนึ่งร้อยคนนะอาจารย์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับให้หวยก่อน <laughs> ให้หวยก่อนไปไปไป โอ้ยวันนี้ทำไมพาเอฟพาอาจารย์กฤษณะตลบมั่วไปหมดทุกคนนี่เนาะอ่ะมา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 ดูแนวทางกันนะครับสำหรับแนวทางแรกของเราวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะให้เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับทุกคนจะเอาตารางก่อนหรือว่าเม็ดเดียวก่อนโอ้ยใจจะขาดอาจารย์บอกเลยครับใจจะขาดทุกคนจ๋านะอาจารย์เหนื่อยมากตอนนี้ เฮ้ยกว่าจะครบได้นะครับนะกว่าจะครบได้หนึ่งร้อยคนนะอาจารย์นี่จะเป็นลมทุกคนจ๋าอ่ะกดเพิ่มเพื่อนไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้เลย อ่ะแนวทางแรกของเรานะครับจะเป็นแนวทางของเม็ดเดียวก่อน อ่ะเป็นตารางก่อนดีกว่านะครับนี่คือตารางรัฐบาลไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวทุกคนรออาจารย์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บเดียวครับทุกคนจ๋าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองก่อนนะครับอาจารย์ขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองก่อนนะ อ่าอาจารย์แชร์ไปในกลุ่มแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอาจารย์แชร์ลงไปในกลุ่มแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลย อ่ะโอเค หนึ่งพันหกร้อย คนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากครับต่อไปเราจะไปดูแนวทางนะครับเป็นแนวทางของเอ่อเป็นแนวทางของ เอ่อตารางก่อนนะครับตารางก่อน อ่ะสวัสดีทุกคนครับขอบคุณมากๆครับยอดถึงแล้วครับขอบคุณมากๆครับ <coughs> กดเข้าไปเลย เห็นชัดเจนไหมครับเห็นชัดเจนไหมใครเห็นชัดเจนพิมพ์ชัดเจนขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่าทุกคนเห็นชัดเจนหรือเปล่าเนาะ อ่าโอเคนะครับ อันหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะเห็นชัดเจนไหมครับอ่าไม่ชัดเนาะ ไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หาวิธีก่อนแป๊บนึงนะครับ กำยานที่ทุกคนเห็นเป็นกำยานฮานอยนะแตกไปแล้วนะครับแตกไปแล้วกำยานฮานอยแตกไปแล้วอ่ะ ชัดเจนไหมครับใครเห็นชัดเจนนะครับพิมพ์ชัดเจนขึ้นมาให้อาจารย์ได้เลยจ้า อ่ะเห็นชัดเจนรีบแคปเลยครับรีบแคปเลย รัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอาจารย์ให้ไปก็คือเลขฟันหกแปดนะครับงวดนี้อาจารย์ฟันไปที่หกและแปดนะทุกคนพิมพ์คำว่าหกแปดขึ้นมานะ เมื่อกี้ไม่เอาใบนี้มา <laughs> อ่ะชัดเจนรีบแคปเลยครับทุกคนชัดเจนรีบแคปอาจารย์ให้เวลาแคปนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเลขฝันครับเลขฝันเม็ดเดียวเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเลขฝันนะครับ ทุกคนชอบเลขอะไรครับพิมพ์บอกอาจารย์หน่อยว่าชอบเลขอะไรมากที่สุด ชอบเลขอะไรมากที่สุดนะครับพิมพ์บอกอาจารย์หน่อยเร็ว ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะ มีแรงคิดหวยคิดเลขต่อไปเนาะฮานอยอาจารย์ปังมากนะครับสิบเก้างวดติดยี่สิบงวดติดนะเนี่ยทุกคนสังเกตเอาเนี่ย กำยานฮานอยนะเนี่ยวันนี้ฮานอยออกศูนย์หกกับหกสามนะครับปังมากปังมากจริงๆอ่ะ งวดของอาจารย์บอกเลย งวดของอาจารย์บอกเลย อ่ะ หนึ่งพันหกร้อย ท่านสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับใครชอบเลขไหนพิมพ์บอกอาจารย์ได้ไหมอย่าเพิ่งออกนะ มีเลขฝันเม็ดเดียวให้ด้วย เลขฝันเม็ดเดียวอย่าเพิ่งออกไปไหนนะถ้าออกไปแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นเลขฝันนะ ฝันอัดเลขฝันครับ นะนี่คือเลขฝันของอาจารย์กฤษณะนะครับเลขฝันใครเห็นชัดเจนพิมพ์ชัดเจนขึ้นมาครับเลขฝันครับ เลขฝันใครเห็นชัดเจนพิมพ์เลขนั้นขึ้นมาใครเห็นชัดเจนพิมพ์เก้าสามแปดขึ้นมา อ่าโอเคพิมพ์เก้าสามแปดขึ้นมาได้เลยครับผม นี่คือเลขฝันครับใครเห็นชัดเจนพิมพ์เก้าสามแปดขึ้นมารัวที่สุดนะครับขึ้นมารัวๆเลยครับเลขนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะ อาจารย์คะหนูยังไม่เคยเห็นอาจารย์ร้องเพลงเลยถ้าคนดูครบ หนึ่งหมื่น คนอาจารย์จะร้องเพลงให้ฟัง <laughs> นะ เอฟ ซี บอกอาจารย์อย่าพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สินะอาจารย์กฤษณะอย่าพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ได้ไหมคะ <laughs> อ่ะเก้าสามแปดพิมพ์ขึ้นมาให้รัวที่สุดแล้วก็รีบแคปไว้ แคปแคปแคป นะครับ สามแปดขายเมียซื้อเลยครับโอ้โห พี่อาเฮียจอใจเย็นนะพี่ไม่ต้องถึงขนาดกับเอ่อขายเมียซื้อนะพี่นะ <laughs> นะพี่จอนบอกว่าขายเมียซื้อเลยครับอาจารย์สามแปดเนาะอาจารย์ชอบเก้าสามแปดคืออย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์บอกให้ฟังก็คืออาจารย์ฝันนะครับอาจารย์ฝันว่า <coughs> อาจารย์เนี่ยฝันว่าได้ไปจุดธูปนะครับที่หน้าของตาไข่นะครับแล้วก็หน้าขององค์พ่อปู่มิย่านะครับอาจารย์ฝันว่าได้ไปจุดธูปแล้วก็จุดได้คือเลขเก้าสามแปดนะอาจารย์จุดได้เก้าสามแปดอาจารย์จำได้ชัดเจน นะครับอาจารย์จำได้ชัดเจนว่าอาจารย์จุดได้เก้าสามแปด อ่าอาจารย์อาจารย์ก็เลยจัดเก้าสามแปดเลย นะอาจารย์ก็เลยจัดเก้าสามแปดเลยนะครับ อ่าขอบคุณมากมากครับนี่คือแนวทางของอ.กฤษณะครับเก้าสามแปดนะครับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยทุกคนแคปไว้นะ กดแคปเป็นไหมเนาะ <laughs> แคปก็ได้ถ่ายรูปก็ได้แคปก็ได้ถ่ายรูปก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับแคปไว้เลยให้เห็นเลขนี้ อ่า พี่ส้มบอกว่าถ้าถูกสั่งร้องเพลงไหมจ๊ะรีบซื้อไว้นะครับใครที่อ่าใครที่บอกว่าอาจารย์อาจารย์ให้เลขเลขมันอั้นแล้วนะครับอาจารย์ก็จะบอกไปว่าอาจารย์ให้ตั้งแต่วันที่แปดที่เก้าแล้วครับอาจารย์ให้ตั้งแต่วันที่แปดที่เก้าแล้วทุกคนนะพออาจารย์ไปลงหวยให้วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าทุกคนก็จะบอกว่าอาจารย์เลขอาจารย์อั้นตรงกับเลขคนดังนะครับอาจารย์ก็จะบอกว่า อาจารย์ให้ตั้งแต่วันที่แปดที่เก้าแล้วนะพี่นะ นะมันตรงกับเลขคนดังก็ช่วยไม่ได้พี่ยังไม่ได้ซื้อพี่ซื้อไม่พี่ไม่ซื้อเอง นะครับ พี่ดูอาจารย์มาสองปีแล้วยังไม่ได้อาจารย์ร้องเพลงเลย <laughs> เก้าสามแปดนะครับอ่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคอาจารย์ฝันว่าอาจารย์จุดธูปนะครับที่หน้าตาไข่นะหน้าพ่อปู่แม่ย่าจุดได้เก้าสามแปดนะครับผมก็ฝากทุกคนทุกท่านไว้ด้วยนะอ่ะทุกคนแคปเสร็จแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลงจากไลฟ์สดทุกคนก่อนจากกันวันนี้นะครับกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างให้อาจารย์หน่อยก่อนจากกันวันนี้นะครับกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างให้อาจารย์หน่อยพรุ่งนี้อาจารย์ต้องเดินทางนะครับพรุ่งนี้อาจารย์กฤษณะต้องเดินทางทุกคนกดถูกใจกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่าง